แต่ตอนนี้ภาพ4ชั่วโมงและ1ชั่วโมงเป็นอะไร เป็น sideway อยู่ไงเพราะนั้นถ้าเกิด4ชั่วโมงยังไม่หันหัวขึ้น มันก็พูดยาก เพราะนั้นเดี๋ยวไปดู4ชั่วโมงกัน4ชั่วโมง ไอสิ่งที่ผมเห็นก็คือแหมมันดูจะอ่อนแรงนะ อ่อนแรงลงไปนะดูค่อนข้างจะออกแนวแบบ sideway ติด down นิดๆ ก็ไม่ได้ sideway จ๋าไม่ได้ sideway ขนาดแบบ ขนาดนั้น แต่ไม่ได้แบบ down ขนาดแบบโอ้ย down แข็งแรงไม่ใช่แต่ก็ยังติด down แต่ทีนี้ไอ้พอติด down เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าเกิดว่ามันจะมาหลุดแล้วยืนต่ำกว่า2150ไปเจอกันเป้าถัดไปคือ 2,100 แต่ทีนี้ก็ยังไม่ยอมยืน แหมทำให้ใจหายกันมา2วัน <laughs> ไม่รู้วันนี้เอาอีกหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้สรุปไม่เอาให้ใจหายแล้วเอาจริง หนักกว่าเดิมอีกใช่ไหม แหมลงมาทดสอบ 2,100 แล้วอย่างที่ผมบอกอะถ้าไม่ยืน ก็คือการปิดแล้วต่ำกว่า 2,150 ตอนนี้เนี่ยต้องบอกต้องปิดแล้วต้องต่ำกว่า 2,140 แล้วด้วยซ้ำเนี่ย ถ้าไม่ยืน ผมก็มองว่าเดี๋ยวก็มีแรงช้อน การยืนของผมผมพูดถึง time frame ระดับ day ใครที่ได้ตามดูบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์กันมาอย่างที่ผมบอกว่าการยืน 2,000 ต่ำกว่า 2,150 ของผมเนี่ยนิยามการยืนของผมคือจะต้องจบ day ใช่ไหม นิยามการยืนของผมจะต้องจบ day นิยามของการหลุดแนวรับ 2150 ก็คือ day ต้องจบแล้วปิดต่ำ แต่ทำไหมก็ไม่ เพราะนั้นเมื่อถ้าเกิดภาพทางเทคนิคยังเป็นแบบนี้ ผมก็ยังคงมองว่าถ้าเกิดเราเทียบกันจาก time frame ระดับ day เนี่ย มันยังไม่หลุด มันยังไม่หลุด แต่ไอสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไอ4ชั่วโมงมันก็หลุดมันก็เลยทำให้ไอ4ชั่วโมงเนี่ยมันจะดูอ่อนแรงลงไปนะ ดู high ลดลงนะ มันก็เลยเกิดเป็นภาพของ sideway down เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเกิดจะกลับเข้ามาเล่นจะกลับเข้ามาไล่จะกลับเข้ามาสู้ก็คงจะต้องรอให้หลุดแถวๆสัก 2,165 ขึ้นมาก่อน นั่นจึงจะบอกว่าพอจะมีความหวังให้กลับมาขึ้นได้แบบแข็งแรงอีกครั้ง เพราะ day กำลังวิ่งไงครับ เพราะ day กำลังวิ่งนั่นหมายความว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นเล็กๆเหล่านี้มันคือภาพย่อยๆของภาพ4ชั่วโมง และ1ชั่วโมงที่เป็นส่วนประกอบ ของภาพ day เพราะนั้นเมื่อผมยังมองว่า day เนี่ยมันยังแข็งแรงถ้าเกิดให้วาดกราฟ day ง่ายๆเนี่ย ทรง day มันก็สิ่งที่ผมคาดมันคือทรงนี้ไง ถูกไหมแต่พอเราเห็น day วิ่งแบบนี้มันก็จะมีภาพย่อย ที่มันถูกซ่อนอยู่ในนี้ก็คือการเคลื่อนไหวเล็กๆพวกนี้ เข้าใจใช่ไหม เพราะนั้นถ้า day ยังแข็งแรงจริง เรา ถ้า day ยังแข็งแรงจริงแล้วเห็น4ชั่วโมงกลับมาเบรกทำ high อีกครั้ง สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือภาพเดิม นี่ครับการวิ่งแบบนี้อาจจะกลับมา ถ้าดู detail ย่อยๆมันจะมีการสวิงเล็กๆการพักเล็กๆในระหว่างวันถูกไหม ซึ่งมันก็อาจจะไปแบบนี้แหละ ก็ได้ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลไอ้ก้อนเล็กๆพวกนี้มันประกอบขึ้นมาเป็นเส้นหนึ่งเส้นของ day เท่านั้นเอง นั่นคือสิ่งที่กำลังมองหาแล้วก็คาดว่า จะเกิดขึ้นเพราะ day ยังแข็งแรง